ก่อนอื่นต้องขอ แสดงความยินดี กับท่านผู้มีเกียรติที่ได้มีโอกาสมาร่วม สัมมนาในวันนี้ วันนี้เราขึ้นหัวข้อว่าสวพบประชาชน แต่ความจริงแล้วภายใต้หัวข้อว่าคำว่าสวประชาชนไม่เฉพาะมารับปัญหา ผมไม่อยากเวลาผมไปที่ไหนผมไม่อยากจะให้ประชาชนนั้นมีปัญหา ปัญหาของท่านนั้นสมาชิกวุฒิสภาวันนี้เรามากันหลากหลายพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมจะรับเรื่อง แต่มาวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นหัวข้อที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจ ก็คืออีก2 ปีข้างหน้าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จากประเทศไทยซึ่งมีประชากรเพียงแค่67 ล้านคน อีก2 ปีข้างหน้าเราจะมีกลุ่มภูมิภาคที่เราเรียกประชาคมอาเซียน600 ล้านคน หมายความว่าเราจะมีประชากรถึง 8% ของประชากรโลก เราจะมีระบบเศรษฐกิจ ที่เราเรียกว่า GDP รายได้ของประชาชาตินั้น ถึง 1.5 ล้านล้าน US ดอลลาร์ นี่คือสิ่งที่วันนี้เราจะพูดกันเรื่องนี้ และโดยเฉพาะยิ่ง เรามีแผนเรามียุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจ โดยใช้ภูมิภาคอนุภูมิภาคของ เอเชียอาคเนย์หรือว่าทาง คาบสมุทรแหลมทองแห่งนี้ แน่นอนนะจะเกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่ 10 จังหวัดหรือมากกว่านั้น และเรื่องเหล่านี้ทุกคนควรจะต้องรับรู้เพราะวันนี้เราจะมีการถ่ายทอดทีวีและวิทยุรัฐสภาเพื่อประชาชนทั่วประเทศได้ติดตามได้รับทราบ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเราจะได้อะไรจากโครงการท่าเรือทวาย ท่านผู้มีเกียรติครับ ท่าเรือทวายนั้น แน่นอนนะเป็นโครงการร่วมระหว่าง สหภาพเมียนมากับประเทศไทย เรื่องนี้ได้คิดได้วางแผน เป็นโครงการที่ใหญ่เป็นโครงการที่จะเชื่อมต่อ ระหว่างมหาสมุทรอินเดีย ทะเลอันดามัน สู่ทะเลจีนใต้ ซึ่งแต่เดิมนั้น ระบบโลจิสติกส์หรือระบบขนส่ง ระบบ การขนส่งสินค้านั้นต้องอาศัยช่องแคบมะละกา ท่านเชื่อไหมครับจากยุโรป จากแอฟริกาและจากมหาสมุทรอินเดียนั้นกว่าจะเข้ามาสู่ทะเลจีนใต้ใช้เวลาประมาณ 16-18 วัน เราเคยคิดที่จะขุดคอคอดกะ เมื่อ 30-40 ปีแล้วเพื่อย่นระยะทาง แต่โครงการนั้นก็เป็นอันพับไป แต่วันนี้เรามีโครงการที่เราเรียกว่าท่าเรือทวาย เป็นท่าเรือน้ำลึก ซึ่งเป็นการเชื่อมระหว่างมหาสมุทร อินเดียโดยเฉพาะยิ่ง ทวีปยุโรป เอเชียตะวันออก และแอฟริกา การขนส่งสินค้านั้น จะใช้ที่ท่าเรือทวายนั้นจะช่วยลดระยะเวลาจาก 16-18 วันนั้นเหลือเพียงแค่ไม่เกิน 5-6 วัน เพราะอะไร ถ้าท่านดูสภาพภูมิศาสตร์ของ พื้นที่ ท่าเรือทวายนั้น ห่างจากจังหวัด ชายแดนไทยเพียงแค่160 กิโลเมตร จาก ชายแดนมาสู่จังหวัดกาญจนบุรี ที่ ด่านน้ำพุร้อน เพียงแค่70 กิโลนะเป็นระยะทางที่จังหวัดกาญจนบุรีใกล้ชายแดนพม่าที่สุดก็คือด่านนี้ ซึ่งเวลานี้มติครม.ก็ให้เป็นด่านถาวรแล้ว และจากจังหวัดกาญจนบุรีเข้ากรุงเทพก็ยิ่งง่ายเลยครับ120 กว่ากิโล ไปแหลมฉบังนี่ยิ่งง่าย เพราะฉะนั้นจึงไม่มี อะไรที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางโดยสภาพภูมิศาสตร์โดยปริยาย ถ้าโครงการสำเร็จหมายความว่าในอีก2 ปีข้างหน้าซึ่งมีเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและโครงการนี้สำเร็จจะกี่ปีก็แล้วแต่5 ปี 10 ปีข้างหน้าแน่นอนนะประชาชนในภูมิภาคนี้ต้องรับประโยชน์และคนไทยนั้นต้องรับประโยชน์ รับความขอบคุณจากวุฒิสภาและขอให้ทุกท่านนั้น อยู่สัมมนาด้วยความสุข เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ นะครับขอขอบคุณและผมขอเปิดการสัมมนาในบัดนี้ครับ